สวัสดีค่ะ Paulahway นะคะ วันนี้มีขนมเค้กนะคะ เป็นเค้กแครอทนะคะ ทำง่ายมากๆเลย เหมาะสำหรับคุณแม่ๆทำให้ลูกๆนะคะ ที่แบบว่าไม่ทานผักก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมีเนื้อแครอทนะคะ อยู่ด้านในด้วยนะคะ ทำง่ายจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ออกมานุ่มเลยนะคะ คลิปนี้ไม่มีให้ไม่ไม่ได้ชิมให้ดูค่ะ เพราะว่าพอดีตอนที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็มีลูกค้ามาที่ร้านค่ะ อันนี้เสิร์ฟให้ลูกค้าที่ร้านชิม ก็ลูกค้าก็บอกว่าอร่อยมากนะคะ เนื้อนุ่มค่ะ เนื้อนุ่มนะคะ เริ่มต้นกันที่แครอทค่ะ นำแครอทนะคะมาขูดให้เป็นเส้นนะคะ อันนี้เราใช้ที่ขูดที่เล็กนิดนึงนะคะ ก็ได้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยแบบว่าอัดๆกันก็จะได้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ร่อนเบกกิ้งโซดาผงฟูแล้วก็แป้งนะคะ ทาน้ำมันพืชนะคะ ที่พิมพ์นะคะ เสร็จแล้วก็กรุด้วยกระดาษไขนะคะ ให้เรียบร้อยพักไว้ค่ะ ไข่สองฟองค่ะ ตีไข่ให้พอแตกๆนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ตามสูตรต้นฉบับเขาจะเป็นหนึ่งถ้วยตวงค่ะ แต่เรากลัวจะหวานไปนะคะ ก็เลยใช้แค่ เศษสามส่วนสี่ถ้วยตวง ก็ใช้ถ้วยตวงขนาดเศษหนึ่งส่วนสี่อะค่ะ มาตักสามครั้งนะคะ ตีส่วนผสมไข่กับน้ำตาลให้ขึ้นฟูค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จะมีลักษณะเป็นครีมข้นนะคะ เหลืองนวลเล็กน้อยนะคะ ใส่เกลือลงไปในแป้งเล็กน้อยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ลืมนะคะ แล้วก็ตีสปีดต่ำ ใช้ไม้พายค่ะ คน เพราะว่าแป้งมันฟุ้งอะค่ะ ก็เลยใช้ไม้พายคนไปสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตีสปีดต่ำค่ะ ใส่แครอทค่ะ ใช้ไม้พายคนผสมให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เทลงพิมพ์ค่ะ นี้เราใช้แครอทโรยไปข้างหน้าสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตอนแรกใส่ไปไม่หมด ใช้เตาอบ สิบห้า ลิตรนะคะ วางไว้ที่ชั้นล่างสุดค่ะ ไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาบนล่างนะคะ อบไป สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ พักไว้ให้เย็นเสร็จแล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ทำง่ายมากๆค่ะ ขนมเค้กนะคะ ที่มีใยอาหารนะคะ จากแครอทด้วยนะคะ รับรองว่าเค้กตัวนี้คุณแม่ที่มีคุณลูกที่ไม่ชอบทานผักนะคะ ลูกก็จะได้ทานผักไปด้วยนะคะ นั่นก็คือแครอทนั่นเองค่ะ ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาชมนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ